ครับมื้อนี้มีหัวข้อธรรมะนะครับ อยากจะมาอ่าถามพระอาจารย์แม่ดวงพรครับ ในหัวข้อที่ว่าทำไมคนเราถึงต้องมีหลักยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ นิมนต์ให้ความรู้นะครับตามนิยามนะครับของพระอาจารย์แม่ดวงพรนิมนต์ครับผม
อืม ใช่ สาธุการด้วยเนาะ จริงๆแล้ว คำว่าหลักนี้ก็คือเป็นการให้เรามั่นคงนั่นเอง มั่นคงต่อสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ จริงๆแล้ว หลักที่มั่นคง ก็ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจเหมือนกัน ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรแล้วก็เอาจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นแหละ อ่า การที่เราถ้าเราอ่ะอย่างสมมติว่าเราเป็นนักบวชเราก็ไม่จิตจดจ่อที่เรา อยู่กับนักบวช นักบวชมีหน้าที่จะต้องทำอะไรบ้าง ก็ทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็พยายามเพียรวิริยะอุตสาหะอดทนอดกลั้นที่จะเป็นนักบวชที่ดี นี่ก็คือหลัก เป็นหลักชัยหรือหลักเกณฑ์ให้เราที่จะเรียกว่าเกาะ หลักธรรมให้เรียกว่า มั่นคง เลือกหลักใดหลักหนึ่งที่จะทำให้ได้
ครับผม
ตามเหตุตามปัจจัยของเราก่อน แล้วถ้าทางโลก ถ้าเราเป็น ประชาชนเต็มขั้น เราก็สามารถที่จะเลือกหลักที่จะทำมาหากิน อะไรก็ได้ที่มันเป็นสุจริตแล้ว ได้เลี้ยงชีพเลี้ยงขันได้ ก็เอาหลักนั้นแหละ หลักไหนก็ได้ หลักหลักไหนก็ดี แต่ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เมื่อเลือกแล้วเราก็ทำสุดชีวิตที่ทำได้ของเรานั่นเอง ก็เป็นหลัก เกาะ ที่เรียกว่าเป็นหลักชัย ก็ต้องเรียกว่า
ครับ
มีศีลสมาธิปัญญา ก็คือศีลก็มาจากไหน มาจากการกระทำของเราที่ไม่ทำผิดจนเกินไป เป็นกลางๆ แล้วก็ กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นธรรม เห็นไหม เป็นธรรมก็คือเป็นกลางๆ เป็นกลางๆที่จะทำให้เราไม่เดินเรียกว่า ผิดเพี้ยนง่ายๆ ล้มก็ยังพอลุกได้ ล้มก็ไม่ไม่ถึงว่าเจ็บเกินไป หรือไม่ต้องถึงกับว่าจะเป็นจะตาย ก็จะทำให้เราเรียกว่ามีที่ยึดเหนี่ยวทางใจนั่นเองคำว่าหลักเนาะ ก็หลักกตัญญูรู้คุณนั่นแหละครับ ยิ่งสำคัญเนาะ
ครับผม
เราอยู่แผ่นดินไทยเราก็รักแผ่นดินไทย เราอยู่ที่ไหนเราก็รักสิ่งที่เราอยู่อาศัยนั้น แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลก็ให้ เนาะ ให้แผ่นดิน ให้เจ้าที่เจ้าทาง หรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุ้มครองเราด้วย ให้ท่านได้รับบุญกุศลไป นั่นก็เป็นหลักชัยเช่นกัน หลักที่เราอาจจะเรียกว่าจับต้องไม่ได้ แต่เราก็สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยได้ในการที่รู้ได้เฉพาะตัวเนาะ เพราะฉะนั้นก็อันเนี้ยหลักชัยนั้น เป็นหลัก ให้เรามั่นคง ทำอะไรก็ได้ที่มั่นคงต่อความดี มั่นคงแต่ตัวเอง มั่นคงต่อที่เราจะทำอะไรแล้วทำไปให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ มุ่งมั่นนั่นเองครับฝากไว้ให้ทุกคนได้มีโอกาสที่จะทำได้ ทุกคนทำได้ เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ ยิ่งมีคนดูถูก เรายิ่งต้องทำให้ดีที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นนะนั่นคือยาชูกำลังฝากไว้กับทุกคนนะทำได้และทุกคนต้องได้แน่นอนครับ สาธุการด้วย
สาธุ